โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อขายแบบยกเมลนะฮะหลายๆคนคงเจอปัญหาแบบนี้นะฮะ เพราะว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากเมลล็อกนั่นเองครับ ไม่เมลล็อกก็เฟซล็อกครับ เหมือนกันฮะสำหรับใครที่เพิ่งซื้อ ID มา ยังไม่ถึง 7 วันนะ แล้วเอามาขายต่อ จะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ ก็คือแบบมันบอกว่าต้องการยืนยันตัวตนของคุณเพื่อช่วยปกป้องบัญชีนะฮะ คุณอาจจะต้องยืนยันด้วยอุปกรณ์หรือคีย์ความปลอดภัยที่เชื่อมโยงกับบัญชีของคุณไว้อย่างน้อยแล้ว 7 วัน นี่คือสาเหตุที่แอดแมวหรือผมนั่นเองฮะ พยายามบอกว่าเอ้ย ถ้าเกิดจะขาย ID เนี่ยรอให้ครบ 7 วันก่อนดีกว่าไหมนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่ถึง 7 วันเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของการคอย support กับคนซื้อ สมมติผมเป็นคนขายผมซื้อ ID มายังไม่ถึง 7 วันเนี่ย ผมก็ต้องไปตามคนขายคนแรก หรือคนขายที่ on เครื่องนานๆนะฮะ เพื่อเข้ามายืนยันและปลดล็อกให้กับคนซื้อ เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาที่คุณจะซื้อ ID มาขายต่อนะฮะ ให้รอสัก 7 วัน เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องมาวุ่นวายวิ่งตามคนแรก เพื่อมายืนยันให้ลูกค้านะครับสำหรับไอ้ขึ้นล็อกอย่างเงี้ยฮะก็คือ Google มันคิดว่าอะไรนะ มันคิดว่าเราแบบว่าเป็นพวกแฮกเกอร์เป็นบอทเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยที่พยายามแบบจะเจาะข้อมูลของเรานะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำเลยก็คือรอให้ครบ 7 วันก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่าเปลี่ยนข้อมูลถี่เกินไปนะฮะเพราะว่าGoogle มีระบบตรวจสอบ IP นะฮะเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะ มันมี Google Map Google Earth ถูกไหม GPS ถูกไหมครับ เพราะงั้นมันรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนข้อมูลหลายที่เกินไป เปลี่ยนข้อมูลเร็วเกินไปเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับการแบบตรวจสอบ IP อะไรอย่างเงี้ยฮะยกตัวอย่างเช่นอ่ะคุณอาจยืนยันตัวตนด้วยอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อมาแล้วอย่างน้อย 7 วันใช่ไหมก็แปลว่ามันให้เข้าบนเครื่องหรือ IP ของเครื่องนั้นๆฮะเข้าใจคำว่า IP เครื่องมาเลขโมเดลเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้มันจะบอกว่าใช้เครือข่าย Wi-Fi ที่ใช้บ่อยที่บ้านหรือที่ทำงานมันก็ตรวจสอบ IP ของ IP Net เห็นไหมครับมันมี IP เครื่องกับ IP Net เห็นไหมฮะก็เวลาที่ใครหลายๆคนเขาจะแบนเขาก็หลักๆก็แบนฮาร์ดแวร์ถูกไหมแต่นี่คือมันตรวจสอบ 2 อันคือตรวจสอบฮาร์ดแวร์ 1 อัน กับตรวจสอบ IP Net 1 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่แอดมินรับกลางแอดมินก็จะไม่ค่อยเข้า ID Mail หรือเกมให้อะไรพวกนี้ฮะเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันครับ เพราะว่ามันตรวจสอบได้นะฮะสำหรับ Google เนาะถ้าเกิดลองคิดดูนะ ถ้าเกิดแบบว่าแอดมิน เข้าไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นการ on แบบว่า on เมล3ที่พร้อมกันเนาะก็คือคนขายที่หนึ่งสมมติคนขายอยู่เชียงใหม่แอดมินอยู่เมืองกาญแล้วก็คนซื้ออยู่ภาคใต้เลย เนี่ยทีนี้ Google มันก็สงสัยแล้วว่าเอ้ยทำไมมันถึงสามารถ on 3ที่พร้อมกันได้ทั้งที่ระยะห่างมันไกลกันอะไรเงี้ยครับเข้าใจใช่ปะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า คนซื้อเช็คข้อมูลและเปลี่ยนเองนะฮะแล้วก็คนขายเนี่ยถ้าเกิดจะขายก็รอให้ครบ7วันหรือเลย7วันก่อนนะฮะเวลามีปัญหาคนขายจะได้ช่วยแก้ช่วยกู้ให้ได้สะดวกกว่าจะได้ไม่ต้องไปวิ่งตามคนขายคนแรกมาช่วยกู้ช่วยแก้หรือช่วยดึงคืนให้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะ